สวัสดีครับ ผมศรัณย์พงษ์เดชสังวร เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาขับร้อง สอนอยู่ที่ศูนย์ศึกษาดนตรีสำหรับบุคคลทั่วไป วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล สาขาสยามพารากอน และยังเป็นอาจารย์พิเศษ สอนอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล ศาลายา วิชาที่สอนจะมีวิชาขับร้องเดี่ยว ขับร้องกลุ่ม และวิชาขับร้องประสานเสียง การสอนวิชาขับร้องประสานเสียง เราจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงอายุด้วยกัน ช่วงอายุแรกจะมีอายุตั้งแต่ 6 ปีจนกระทั่งถึง 10 ปี เรียนทุกๆวันเสาร์เป็นเวลา 1 ชั่วโมง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจะมีช่วงอายุตั้งแต่ 11 ปีจนกระทั่งถึง 16 ปี เรียนทุกๆวันเสาร์เช่นกันครับ เป็นเวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที วิชาขับร้องประสานเสียงของเรามุ่งเน้นให้เด็กรักในการร้องเพลง ฝึกการหายใจ ฝึกการเปล่งเสียง ฝึกการฟัง การอ่านโน้ต ฝึกความกล้าแสดงออก ฝึกการขยับร่างกายไปตามเสียงเพลง และการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นหมู่คณะ ในวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคมนี้ จะมีการจัดคอนเสิร์ตประจำปีของโรงเรียน มีหลายวงด้วยกัน วงขับร้องประสานเสียงของเรา จะมาแสดงทั้งแนวเพลงคลาสสิก เพลงจากภาพยนตร์ และเพลงไทยสดใสน่ารักน่ารัก พวกเขาจะไม่ได้ยืนร้องเฉยๆนะฮะ เขาจะมีการขยับท่าทางนะครับน่ารักน่ารักให้เราชมด้วย ก็ขอเชิญเพื่อนๆ มาชมและให้กำลังใจน้องๆได้ ในวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคม ชั้น 4 ศูนย์การค้าสยามพารากอน แล้วพบกันนะครับ